ระหว่างนั้นก็เห็นไปออก Club Friday ค่ะ เรื่องราวความรักเป็นไงบ้างคะ
ค่ะ <laughs> เป็นรายการที่กลัวมากที่แบบว่า
แต่ว่าไปเปิดใจแบบว่า
ใช่ค่ะ ก็คือจริงๆต้องบอกว่าเป็นรายการที่ไม่ค่อยตอนแรกไม่กล้าอยากจะไปออกแต่พอดีคุยกับน้องทีมงานว่าเฮ้ยเราสะดวกใจที่แบบอยากพูดเท่านี้เพราะหมิงก็ต้องยอมรับว่าคือส่วนใหญ่เวลาเหตุการณ์เรื่องราวต่างๆที่ผ่านมาเราก็ไม่ค่อยอยากจะไปพูดถึงเรื่องคนเก่าๆมากนะเพราะว่าบางทีอย่างตัวเราเองเราก็มีทางเดินเส้นใหม่ของเราเขาก็มีเส้นใหม่ของเขาอะไรเงี้ยแต่หมิงก็ไปในพูดในมุมมองของความรักมากกว่ามันเป็นเหมือนการสะท้อนให้เห็นบางคนอาจจะมีประสบการณ์เหมือนเราแล้วในวันนี้เขายังหาทางออกไม่ได้แต่เราออกมาได้แล้วแบบนี้ค่ะมันก็เป็นกำลังใจให้เขามากกว่า
แต่มันดูแบบเข็ดมากกลัวแล้วไม่เอาเมาส์อะไรอย่างเงี้ย
มันเข็ดจริงๆ <laughs> คือสิ่งที่เจอในเทปที่เล่าไปมันเข็ดจริงๆเพราะว่าหมิงเชื่อว่ามันไม่ใช่หมิงคนเดียวที่เคยเจอเหตุการณ์แบบนั้นมันมีหลายต่อหลายคนที่เคยเจอเหตุการณ์แบบนี้เพราะว่าต้องยอมรับว่าทุกวันนี้เนี่ยการที่เรามีโซเชียลเยอะแยะมากมายเนี่ยนะคะมันทำให้คนเราอะรู้จักกันง่ายขึ้น เราทำความรู้จักกันได้เร็วขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็เลยมันไม่ได้มีอะไรกำแพงมากนักอะไรอย่างเงี้ยมันก็เป็นดาบสองคมของชีวิตคู่เนาะหมายถึงว่าคนที่คบกันความสัมพันธ์แบบนี้อะไรเงี้ย
แต่คนก็ยังไปตามดูอีกละค่ะว่าเป็นใครกันนะทำให้หมิงเข็ดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อย่าไปรู้เลยค่ะ <laughs> เอาเป็นว่าคือขอไม่บอกแต่ว่าเป็นประสบการณ์มาเล่าให้ทุกๆคนได้ฟังว่าเอ้ยเราก็เคยเจอแบบนี้อะไรแบบนี้ค่ะคือมันบางคนเนี่ยตอนนี้อาจจะประสบอยู่แล้วคิดว่าโหยอันนี้มันเป็นเรื่องราวที่แย่ที่สุดในชีวิตบางคนถึงขั้นอาจจะแบบคิดในทางที่ไม่ดีกับตัวเองอยากจะบอกว่าทุกอย่างมันมีทางออกและอยากจะให้รักตัวเองเยอะๆคือไม่มีใครรักเราเท่าตัวเราและพ่อแม่เราแล้วนะคะถ้าเขาทำไม่ดีไม่ต้องไปคิดอะไรเลยเราทำของเราให้ดีที่สุดดีกว่า
ทุกวันนี้เข้มแข็งยังคะ
เอฟเฟกต์หมายถึงยังไง
แบบว่า
มาเล่าเรื่องเราทำไมอะไรเงี้ย
ไม่มีค่ะตอนนี้ไม่มีเลยเพราะว่าหมิงพูดกับทางรายการชัดเจนว่าหมิงไม่ได้มาออกเพื่อจะมา แฉใครคือเพราะหมิงอย่างที่หมิงบอกว่าทุกๆคนเขาก็มีเส้นทางของเขาเราก็มีเส้นทางของเราเหมือนกันแต่เราแค่มาเล่าประสบการณ์แชร์ให้ฟังเฉยๆแล้วก็เราไม่ได้พูดอะไรน่าเกลียดเลยเราไม่ได้ไปว่าเขาถ้าดูจริงๆหมิงมีแต่แฉตัวเองเรารู้สึกอายมากกับสิ่งที่เล่าไปว่า
เป็นเพราะประสบการณ์ที่ไม่ดีหรือเปล่าคะทำให้พี่หมิงไม่อยากมีความรักอีก
ใช่ จริงๆมันเกี่ยวนะคะคือมันไม่ใช่ว่าไม่อยากมีความรักอีกถ้าเราเจอคนที่ดีคนที่ใช่เราก็อยากเริ่มต้นใหม่นะคะแต่ว่าประสบการณ์ที่ผ่านมามันเป็นบททดสอบบทเรียนให้กับเราต้องระวังตัวเองมากยิ่งขึ้นว่าเอ้ยเราต้องดูคนมากแค่ไหนเราต้องระวังคนมากแค่ไหนอะไรเงี้ย
ค่ะแล้วโสดกี่เดือนกี่ปีแล้วคะ
โอ้ก็
เป็นเดือนหรือปี
เกือบปีแล้วนะคะก็น่าจะเกือบปีแล้วใช่
ค่ะ
ก็มีเข้ามาคุยค่ะ
ในวงการไหมคะ
ในวงการไหมคะ เรียกว่าไม่อยู่ในวงการดีกว่า
อ๋อค่ะก็โสดจะก็ไม่รู้ว่าจะโสดนานแค่ไหนเนาะ
อืมใช่ค่ะก็จริงๆมันก็มีคนเข้ามาแหละเราก็อายุเท่านี้แล้วเนาะอะไรเงี้ยแต่ว่าเราก็ต้องดูกันไปถ้าคนที่เข้ามาแล้วทำให้ ชีวิตเราดีขึ้นหมิงว่าเราคบไปก็ไม่เสียหายเนาะแต่ว่าถ้าอะไรที่เราแบบว่าเราก็ดูแลตัวเองได้อยู่ได้ด้วยตัวเองไม่ต้องสร้างความทุกข์ให้กับตัวเองเพิ่มก็ มันก็ต้องเลือกเอา
แต่มันยังไม่หมดศรัทธาในความรักใช่ไหมพี่หมิงอย่างที่พี่หมิงบอก
มันก็แอบหมดมันก็แอบกลัวแล้วมันก็แอบหมดไปบ้างที่รู้สึกว่าเฮ้ย คนดีจริงๆเนี่ยที่แบบมันจะมีไหมเพราะว่าเอาจริงๆนอกเหนือจากตัวเราที่เราเจอเนี่ยรอบข้างเนี่ยค่ะมัน หมิงว่าหมิงมันมีคนที่เจอหนักกว่าหมิงเยอะมากแล้วหมิงรู้สึกว่าบางทีแบบเฮ้ย มันขนาดนี้เลยเหรออะไรเงี้ยคือบางทีเราก็ ระวังคนของเราแล้วแต่คนอื่นที่เข้ามามันก็น่ากลัวเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยเราก็ไม่รู้จะทำยังไงเหมือนกันอะไรเงี้ย
แต่ว่ามันก็มีผลกับรักครั้งใหม่ที่จะเปิดใจมากขึ้นเลย
ก็อาจจะเป็นกำแพงสูงขึ้นให้กับคนใหม่ ที่แบบเขาก็อาจจะงงว่าเฮ้ยทำไมมันต้องตั้งกำแพงขนาดนั้นแต่เราก็อย่างที่บอกไปว่าเราก็เป็นผู้หญิงแล้วเราก็ เราก็ไม่อยากจะคบใครไปเรื่อยๆแล้วอะเราก็อยากเรียนรู้จริงๆแล้วก็ศึกษาได้ถ้ามันใช่ก็จะได้แต่งงานมีครอบครัวไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แปลว่า เห็นบอกว่าคนใหม่ก็
กลัวจะพลาดอีกไหม
happy มากตอนนี้
ใครคะ
อ้าว
คนไหนแบบ
หมิงมีแฟนใหม่แล้วเหรอคะ
อะไร
อ้าวเหรอคะ
เดี๋ยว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 เอ๊ะทำไมมีเสียงพลายอะไร
ใครอะคะมีไหมคะ
คือมี
กลัวจะตัดสินใจพลาดเหมือนครั้งก่อน
ใช่ค่ะคือก็มีคนคุย
ค่ะ
หมิงก็มีคนสึกคะ
หล่อไหมคะ หล่อไหมคะ
หล่อไหมอะคะก็ ก็ดูโอเคค่
โอ้ย
คือ
ะ
แซวเล่นแต่ว่า
แต่คนนี้สามารถพูดได้เต็มปากเต็มคำใช่ไหมครับพี่หมิงว่าเป็นแฟนแล้ว
ศึกษามานานหรือยังคะพี่หมิง
เอ่มหมิงว่าหมิง คุยคุยอยู่ดีกว่าค่ะคือแบบว่า <laughs> คือแบบว่าเราก็ศึกษาอย่างที่บอกไปค่ะกำแพงสูงมากจริงๆคือกำแพงสูงมากๆที่แบบถ้าเขาไม่ชนะใจเรารวมไปถึงไม่ชนะใจคุณพ่อคุณแม่เนี่ยหมิงพูดเลยว่าหมิงจะไม่เริ่มต้น
เออ
อันนี้หมิงว่าหมิงต้องเป็นแบบประการสุดท้ายแล้วแหละคือถ้าให้คุณพ่อคุณแม่ช่วยดูด้วยอย่างเงี้ยค่ะ
แต่ยังไม่ใช่รถด่วนขบวนสุดท้าย
เรียกว่าไม่รีบร้อนแล้ว
ไม่ลดด่วนค่ะคะ
ไม่รีบร้อนแล้ว
ไม่รีบร้อนเลยค่ะคือเอาดีๆจริงๆคราวเนี้ย
แต่เพื่อนๆก็เชียร์เราเยอะนะให้แต่งงาน
ใครอะคะพี่หวา
เอ๊ะทำไมพี่หวาดู คือเชียร์เพื่อนคือเพื่อนหมิงแต่งงานหมดแล้วอ่ะเขาก็อยากเห็นเราแบบมีครอบครัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าอย่างที่บอกอะจังหวะชีวิตแต่ละคนไม่เท่ากันเนาะคือถ้าจังหวะเรายังไม่มาเราจะไปรีบไปก็เท่านั้นแต่ถ้าเราเจอคนที่ใช่บางทีหมิงอาจจะแบบ3 เดือน6 เดือนแต่งก็ได้เราไม่มีใครรู้คือถ้าเขาใช่จริงๆแล้วเขาทำแบบทำดีให้กับพ่อแม่หมิงเห็นและทำดีให้ตัวเราเห็นว่ามั่นใจว่าเขาคือคนที่ดีเราฝากชีวิตไว้ได้จริงๆอะไรเงี้ยเราก็จะตัดสินใจ
ไม่ลงรูปเหรอคะ
ไม่
อะไร
ไม่ค่ะไม่ลง
ก็คือแบบเจอกันแต่ยังไม่ได้ลงอะไรอย่างเงี้ยไหม
ยังค่ะขอแบบขอเก็บไว้เป็นพื้นที่ส่วนตัวนิดนึงอะไรอย่างนี้อะไร
พี่หวากำลังเปิดรูปอยู่
พี่หวามีลูก
พี่หวานไม่ หนักไปอีก
กับคนนี้เจอกันได้ยังไงครับพี่
ก็เจอกันสายบุญค่ะ
พ่อแม่โอเคแล้วใช่ไหม
เคยเจอคุณพ่อคุณแม่ค่ะก็อย่างที่บอกไปว่า เราเองเนี่ยแหละตัดสินใจแล้วว่าถ้าคนต่อไปจะเข้ามาเราอยากให้คุณพ่อคุณแม่ช่วยศึกษาด้วยอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็เคยเจอแล้วแล้วก็ มาจากสายบุญในการทำบุญโควิดเนี่ยแหละค่ะคือรู้จักกันแล้วพอดีเนี้ยก็เลยชวนกันไปทำบุญ แล้วก็เหมือนถูกคอค่ะคุยกันรู้เรื่องเหมือนคุยภาษาเดียวกันอะไรเงี้ยก็เลยศึกษากันไป
คุณพ่อคุณแม่ว่าไงบ้างพอเจอแล้ว
คุณพ่อคุณแม่บอกให้ค่อยๆดูค่ะให้ศึกษาไปถ้าเขาคือคนดีหรืออะไรเงี้ยเราอาจจะตัดสินได้ไม่ได้ภายในเพียงเดือน2เดือนเนาะเราก็ต้องดูนานๆอะไรเงี้ยเพราะว่าถ้าคนเข้ามาเขาอยากมาชนะใจเราเขาก็ทำได้ทุกอย่างแหละแต่ว่าระยะเวลามันจะเป็นเครื่องพิสูจน์ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ